ทำไมต้อง CITY POP ดนตรีศิลปะกับคนเหงายุคดิจิตอล
Badass Paragraph Podcast quote ไหนเจ๋งๆ paragraph ไหนน่าสนใจ ข้อความไหนโดนใจ ไม่ว่าจะเพลง หนัง หนังสือ ศิลปะ มา People เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
สวัสดีค่ะแจนจาก Badass Paragraph นะคะไม่รู้สังเกตกันไหมเนอะเพิ่งเปลี่ยนเพลง title นะคะมีคอมเมนต์บอกว่า title ตอนแรกอะที่เข้ารายการมาแล้วเสียงเพลงมันกระชากไปตกใจอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เลยลองเปลี่ยนดูนะคะให้แบบว่าน่าจะตกใจน้อยลงแล้วเนอะแล้วเราก็ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะรู้สึกเหมือนมีเพื่อนเพิ่มเลยขอบคุณมากค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปมากๆนะคะโอเคช่วงนี้เราฟังดีเจท่านหนึ่งนะคะคือชอบเอาแนวเพลงที่เป็น smooth funky CITY POP อะไรเงี้ยค่ะมาเปิดแผ่นให้ฟังแล้วมันค่อนข้างเพลินมากเลย เข้าไปตามฟังกันได้นะคะเป็นช่องของคุณ Humano Studio เนาะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงเพลงศิลปะหรือว่าบรรยากาศแบบ CITY POP กันนะคะคือในช่วง10 ปีหลังมาเนี้ยค่ะกระแส CITY POP เนี่ยมันกลับมาเนอะแล้วก็อยู่ยาวมาจนถึงปัจจุบันถือว่าเป็นอีกช่องนึงที่วัยรุ่น Gen Z หรือว่าวัยรุ่นทั่วไปเนี่ยนิยมฟังกันด้วยแล้วก็ในแง่ของงานศิลปะค่ะถ้าย้อนกลับไปยกตัวอย่างเมื่อตอนประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงที่ NFT บูมบูมอะค่ะเราก็จะเห็นสไตล์งานที่เป็น digital art ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพวกบรรยากาศ CITY POP ยุค 70-80 เข้ามาค่อนข้างเยอะเนอะเราก็จะเห็นทั้งศิลปินไทยแล้วก็ศิลปินเมืองนอกที่แบบว่าทำงานสไตล์เนี้ยออกมาค่อนข้างเยอะแล้วก็แม้กระทั่งว่าแนวเพลงด้วยก็ตามนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันนะคะว่าอะไรคือบรรยากาศแบบ CITY POP ในแง่ของเพลงศิลปะให้มากขึ้นอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันมีข้อมูลไม่ครบหรือตกหล่นตรงไหนขออภัยล่วงหน้านะคะเรารวบๆมาให้ฟังเนอะเป็นเหมือนแบบเพื่อนมาเล่าให้เพื่อนฟังละกันนะคะ ความสงสัยแรกเลยก็คือ บรรยากาศแบบ Japanese City Pop เนี่ยจุดเริ่มต้นคืออะไรแล้วมาจากไหนนะคะ City Pop เนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่ามาจากการเติบโตทางเศรษฐกิจในญี่ปุ่นหลังจากช่วงยุคหลังสงครามโลกนะคะคือแนวเพลงและบรรยากาศแบบ CITY POP เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปี 1970 แล้วก็ ช่วงเฟื่องฟูถึงขีดสุดเลยก็คือในช่วงประมาณ 1980 นะคะซึ่งผ่านจากหลังสงครามโลกมาเนี่ยประมาณ 30 ปีซึ่งในตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นถือว่าเป็นประเทศที่ฟื้นฟูตัวเองจากผู้แพ้สงครามญี่ปุ่นกลายเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจแล้วก็ทางวัฒนธรรมในสมัยนั้นนะคะญี่ปุ่นเนี่ยในยุคนั้นถือว่าเป็นการก้าวกระโดดเข้าสู่ความเป็นยุคสมัยใหม่แล้วก็กลายเป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกเลยคือมีทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่นการคิดค้น Sony Walkman นะคะเครื่องเล่นเทปเครื่องเสียงสเตอริโอในรถยนต์หรือแม้กระทั่งเครื่องดนตรีซินธิไซเซอร์รุ่นใหม่ๆต่อเนื่องมาจนถึงการได้รับอิทธิพลการใช้ชีวิตสมัยใหม่แบบตะวันตกแล้วก็วิถีชีวิตที่แบบฟู่ฟ้าเช่นการแบบดื่มไวน์การขับรถไปตากอากาศนะคะในตอนนั้นเองอะค่ะที่ญี่ปุ่นเริ่มเกิดแนวเพลงแบบ CITY POP ขึ้นมาคือบรรยากาศแบบ CITY POP เข้ามานะคะซึ่งไป สะท้อนการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของคนเมืองในยุคนั้นเป็นตัวตนของคนรุ่นใหม่ คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเศรษฐกิจดีอะเนอะความเจริญเข้ามาคนก็มองหาการเติมเต็มการใช้ชีวิตในรูปแบบอื่นๆที่มัน modern มากขึ้นนะคะลักษณะดนตรีของในช่วงยุคนั้นก็เลยจะเต็มไปด้วยความหวือหวาการใช้ synth ใช้ sound เข้ามาจุดเด่นหนึ่งก็คือดนตรีที่ให้ความรู้สึกเป็นอิสระความหวังความฝันนะคะภาพบรรยากาศของคนเมืองที่แบบชวนฝันอะไรเงี้ยค่ะให้ความรู้สึกแบบแคลิฟอร์เนีย sunshine pop นะคะหรือภาพของการขับรถรับลมไปตามแนวชายฝั่งใช้ชีวิตกลางแสงอาทิตย์ท้องฟ้าสดใสสระว่ายน้ำริมทะเลบ้านพักตากอากาศความแวววาวของโลหะแก้วเครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะจนไปถึงค่ำคืนของในเมืองแล้วก็แสงสีนีออนยามราตรีนะคะเพลงแนว CITY POP อะค่ะถือเป็นแนวเพลงที่ได้รับอิทธิพลและดนตรีแบบตะวันตกเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมค่านิยมแบบญี่ปุ่นด้วยนะคะก็คือจะมีความเป็นดิสโก้โซล R&B ฟังก์บูกี้แจ๊สฟิวชั่นนะคะหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาผสมกับเนื้อร้องที่เป็นภาษาญี่ปุ่นที่มีการใช้เสียงสังเคราะห์เข้ามาจะเห็นได้ว่าอิทธิพลทางดนตรีจริงๆแล้วอ่ะก็มาจากทางฝั่งตะวันตกทั้งนั้นเลยซึ่งมีศิลปินผู้บุกเบิกนะคะอย่างเช่น Happy End Tin Pan Alley นะคะ Sugar Babe นะคะ Haruomi Hosono หรือว่า Harry Hosono นะคะคือกลุ่มแรกๆที่บุกเบิกหรือว่าใส่แนวดนตรีที่เป็นตะวันตกเข้ามาคราวนี้ศิลปินที่ทำให้แนวดนตรี CITY POP มันชัดเจนขึ้นมานะคะถ้าพูดถึงเนี่ยก็จะต้องมี list ของศิลปินเหล่านี้เสมอนะคะยกตัวอย่างเช่น Tatsuro Yamashita นะคะอย่างเช่นเพลง Line on Time ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำกระแส CITY POP ในตอนนั้นเลยจนมาถึง Mariya Takeuchi นะคะอย่างเพลงPlastic Love ที่ก็กลับมาฮิตอีกครั้งในช่วง10ปีที่ผ่านมาแอบบอกนิดนึงก็คือทัตสึโระกับมาริยะเนี่ยแต่งงานกันนะคะเจ้าพ่อเจ้าแม่ CITY POP มาแต่งงานด้วยกันนะคะแล้วก็ในยุคนั้นก็ยังมี Miki Matsubara นะคะก็คือเจ้าของเพลง Stay with Me แล้วก็อีกทั้งยังมีนักดนตรีอีกมากมายเลยอย่างเช่น Eiichi Ohtaki นะคะอย่างเช่นอัลบั้ม A Long Vacation ที่หน้าปกเราจะคุ้นตามากๆก็คือเป็นคนออกแบบศิลปินเนี่ยคือ Hiroshi Nagai ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงคุณฮิโรชิอาจารย์ฮิโรชิใน part ถัดไปนะคะแล้วก็ทาเคโอะโอนุกินะคะแล้วก็โทชิกิ คาโดมัตสึซึ่งทั้งหมดนี้เรียกได้ว่าเป็นรวมรุ่นแนว CITY POP ขึ้นมาเลยนะคะเนื้อหาเพลงส่วนใหญ่ของบรรยากาศแบบ CITY POP เป็นแบบไหนนะคะก็คือเนื้อหาเพลงเนี่ยจะสะท้อนแนวคิดสังคมสมัยใหม่ค่ะด้วยความที่เป็นเพลงของคนเมืองแล้วก็คนรุ่นใหม่เนอะแนวเพลง CITY POP ในช่วงนั้นจึงเป็นเหมือนการแบบส่งเสียงบางอย่างของผู้คนพูดถึงวิถีชีวิตความสัมพันธ์อันฉาบฉวยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในยุคนี้เราจะเริ่มได้เห็นเพลงของผู้หญิงที่เป็นหัวก้าวหน้ามากกว่าสตรีญี่ปุ่นในยุคก่อนมากขึ้นนะคะคือกล้าแสดงออกกล้าพูดถึงรู้สึก ความรู้สึกของตัวเองแบบตรงไปตรงมามากขึ้นนะคะพูดถึงสิ่งที่แบบตัวเองปรารถนาความรักที่ไม่แคร์ขนบธรรมเนียมหรือว่า แม้กระทั่งภาพลักษณ์ของนักร้องหญิงเองก็จะเปรี้ยวขึ้นด้วยเฟี้ยวขึ้นด้วยนะคะอยากยกตัวอย่างเช่นในเพลง Plastic Love ของ Mariya Takeuchi นะคะที่เนื้อร้องก็จะพูดถึงการใช้ชีวิตของผู้หญิง พูดถึงความรักปลอมๆอะไรอย่างเงี้ยความรักเป็นเหมือนแค่เกมอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบอย่ามาตกหลุมรักฉันเลยนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งเนื้อเพลงก็จะเป็นแบบสมัยใหม่ไปแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ Plastic Love ดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าในทำนองเดียวกันค่ะในเพลงของ Mayonaka No Door นะคะหรือว่าที่แปลความหมายว่าเป็นประตูเที่ยงคืนหรือว่าเพลง Stay with me ของ Miki Matsubara เนี่ยก็พูดถึงความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มความสัมพันธ์ที่สูญสลายหายไปแล้วก็มี background ของความเหงาของฉากหลังเป็นเมืองใหญ่กระจกร้านค้ามีคราบกาแฟในถ้วยอะไรเงี้ยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนไปถึงบรรยากาศหรือแนวคิดค่านิยมของคนเมืองในยุคนั้นเลยคือมันเกิดมาพร้อมๆกันนะคะคือเศรษฐกิจดีมีเทคโนโลยีใหม่ๆเนาะภาพไลฟ์สไตล์ของคนเมืองมันก็เปลี่ยนไปแนวคิดก็เปลี่ยนไปบวกกับอิทธิพลทางตะวันตกด้วยก็เลยเกิด เป็นภาพของบรรยากาศแบบ Japanese City Pop ขึ้นมา คราวนี้เรามาดูกันต่อที่ศิลปะกันบ้างค่ะว่าบรรยากาศแบบ City Pop เนี่ยเป็นยังไงนะคะซึ่ง ในแง่ของศิลปะเนี่ยเราจะขอยกให้ศิลปินสองท่านนี้เป็นพระบิดาแห่งการสร้างบรรยากาศแบบ CITY POP ขึ้นมาเลยนะคะซึ่งศิลปินในยุคหลังๆเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลหรือแรงบันดาลใจจาก2ศิลปินท่านนี้มาเยอะมากๆนะคะก็คืออาจารย์ Hiroshi Nagai กับอาจารย์ Eizin Suzuki นะคะขอเริ่มที่อาจารย์ Hiroshi Nagai ก่อนนะคะอาจารย์ Hiroshi Nagai เนี่ยเกิดเมื่อปี 1947 ที่เมืองโทโรชิมะประเทศญี่ปุ่นนะคะภาพวาดของอาจารย์นากาอิเนี่ยส่วนใหญ่จะให้บรรยากาศของความเป็นทิวทัศน์อเมริกันในยุค 50 นะคะภาพส่วนใหญ่จะเป็นแบบท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้มเลยแบบสดใสมากบรรยากาศริมทะเลที่แบบค่อนข้างผ่อนคลายเนาะมีทิวทัศน์เมืองที่แบบค่อนข้างสงบมีสายลมแสงแดดแล้วก็ภาพจะให้บรรยากาศแบบค่อนข้างเนียบๆค่ะกริบๆนิดนึงนำเสนอบรรยากาศที่สดใสความสวยงามของญี่ปุ่นในช่วงยุค 70 นะคะซึ่งภาพวาดของอาจารย์นากาอิเนี่ยเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานของศิลปินชาวอังกฤษอย่างเดวิดฮอกนีย์นะคะแล้วก็เช่นเดียวกันกับเดวิดฮอกนีย์ค่ะที่ผลงานส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นเป็นบรรยากาศแล้วก็ภาพชีวิตของชายฝั่งตะวันตกของอเมริกันนะคะอาจารย์นากาอิก็เลยจับบรรยากาศเหล่านี้มานะคะซึ่งได้รับอิทธิพลความเป็นอเมริกัน pop culture เข้ามาด้วยแล้วก็อีกหนึ่งแรงบันดาลใจก็คือเขาบอกว่าตอนที่อาจารย์ไปอเมริกาในช่วงปี 73อะค่ะคือเขาบอกว่าได้เห็นมุมมองแล้วก็ทิวทัศน์ใหม่ๆคือทั้งตึกรามบ้านช่องของย่านคนรวยริมชายฝั่งในอเมริกาแล้วก็พวกงานกราฟิกบนโฆษณาด้วยเหมือนกันนะคะก็เลยกลายมาเป็นแรงบันดาลใจหลักสำคัญในการวาดภาพ illustration ของอาจารย์นากาอินะคะอย่างเช่นภาพสระว่ายน้ำอันเป็นผลงาน signature เลยเขาบอกว่าอาจารย์ได้ไปเห็นโฆษณาทำความสะอาดสระว่ายน้ำในนิตยสารของอเมริกันอาจารย์เขาก็เลยจำภาพนั้นมาแล้วก็พอเทภาพนั้นมานะคะเป็นภาพวาดของอาจารย์นะคะแล้วก็อาจารย์เนี่ยก็ได้พัฒนาสไตล์ตัวเองเรื่อยๆนะคะจนเริ่มได้รับความนิยมอย่างมากเลยก็คือช่วงราวต้นยุค 80 นะคะซึ่งสอดคล้องกับกระแสหลักของความนิยมเพลงแนว CITY POP ที่เข้ามาในช่วงนั้นด้วยและก็โดยพื้นฐานของอาจารย์นากาอิค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างรักดนตรีมากนะคะนอกจากเป็นนักวาดภาพแล้วอาจารย์ยังเป็นดีเจเป็นนักวิจารณ์ดนตรีด้วยนะคะซึ่งสไตล์เพลงที่อาจารย์ชอบเป็นสไตล์ soul นะคะที่มาจากฟลอริดาแล้วก็มาบาฮามัสนะคะอาจารย์นากาอิเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักออกแบบปกอัลบั้มแนวเพลง CITY POP ตลอดยุค 80 เลยค่ะแล้วก็มีวงดังๆของญี่ปุ่นมากมายที่อาจารย์ออกแบบปกอัลบั้มให้นะคะไม่ว่าจะเป็น คุณนาโอยะมัตสึโอกะฮิโรชิฟูจิวาระนะคะ คิโยทากะ สุกิยามะทีนลันนิ่งนะคะซันนี่เดย์เซอร์วิสนะคะคาชิฟ AOR Bliss นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ มีปกหนึ่งที่เราไม่พูดไม่ได้ก็คือปกของคุณ Eiichi Ohtaki รวมอยู่ด้วย ซึ่งมันมีความน่ารักของเรื่องราวนี้เกิดขึ้นก็คือนักร้องหนุ่ม Eiichi Ohtaki เนี่ยค่ะได้ไปพบกับภาพชุดฤดูร้อนของอาจารย์ Hiroshi Nagai แล้วก็เกิดความประทับใจในภาพชุดนั้นขึ้นมา ก็เลยทำให้เขาแต่งเพลงอัลบั้มนี้ออกมา ก็เลยเป็นเพลงที่ชื่อว่า A Long Vacation นะคะ แล้วเขาก็เลย โทรต่อสายตรงหาอาจารย์บอกว่าอาจารย์ครับอาจารย์มาออกแบบปกอัลบั้มให้ผมเถอะฮะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะก็เลยน่ารักมาก อาจารย์ก็เลยมาออกแบบปกอัลบั้ม A Long Vacation ที่คุณเอชิเป็นคนแต่งขึ้นมาเนี่ยนะคะคือเหมือนกับว่านักดนตรีกับนักวาดภาพอะได้รับอิทธิพลซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็มาสร้างสรรค์ผลงานร่วมกันอย่างเหมาะเจาะสวยงามเลย มันก็เลยเกิดภาพจำของทั้งเพลงและดนตรีมาผนวกรวมกันเป็นบรรยากาศแบบ CITY POP ขึ้นมา คือสไตล์ศิลปะของอาจารย์นากาอิเนี่ยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่มีส่วนช่วยในการสร้างบรรยากาศแบบJapanese City Pop vibe แบบนั้นขึ้นมาเลย คือมันถือกำเนิดขึ้นมา คือเมื่อนึกถึงอะไรที่มันเป็น CITY POP อะก็จะนึกถึงเพลงดนตรีแล้วก็ภาพวาดของอาจารย์นางาอิเนาะที่เป็นแบบต้นมะพร้าวต้นปาล์มสูงๆท้องฟ้าสดใสประมาณนั้นเลยนะคะ ถัดมานะคะมาต่อกับศิลปินท่านที่2นะคะที่เป็นพระบิดาแห่ง CITY POP ในตำนานอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์ Eizin Suzuki นะคะอาจารย์ Eizin Suzuki เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น artist คู่บุญคู่ใจกับนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลงสไตล์ CITY POP ในตำนานอย่าง Tatsuro Yamashita เลยก็ว่าได้นะคะคือมีผลงานการออกแบบปกอัลบั้มสุด iconic ร่วมกันแบบมากมายเลยรวมไปถึงอัลบั้ม For You ที่เราจะคุ้นๆตากันด้วยนะคะซึ่งโด่งดังมากจากปี 1982 นะคะปัจจุบันนี้เราก็ยังฟังอยู่นะของทัตสึโระนะคะที่เป็นอัลบั้ม For You เนอะคือฟังเพลินมากฟังสบายมากเดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ให้นะคะเผื่อใครอยากฟังเนาะก่อนหน้านี้อาจารย์ Eizin Suzuki อะค่ะ ก่อนที่จะเป็นนักวาดภาพประกอบอะค่ะเป็น graphic designer แล้วก็เป็น art director มาก่อนนะคะแล้วก็มาเริ่มอาชีพนักวาดภาพประกอบเนี่ยเมื่อตอนช่วงปี 1980 นะคะอาจารย์ Eizin Suzuki เนี่ยถือเป็นศิลปินแล้วก็นักออกแบบระดับตำนานของญี่ปุ่นที่ได้รับการจดจำจากผลงานการออกแบบปกอัลบั้มนิตยสารนะคะโปสเตอร์ต่างๆตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันมากมายเลยโดยเฉพาะผลงานที่เกี่ยวข้องกับแนวดนตรีที่เป็นบรรยากาศแบบ CITY POP นะคะถ้าดูจากสไตล์งานของอาจารย์ Eizin Suzuki อะค่ะจะเห็นว่ามันจะมีความเป็นกราฟิกมากๆคือจะค่อนข้างต่างกับอาจารย์ Nagai นิดนึงนะคะก็คืออาจารย์เอชินเนี่ยจะใช้สีที่สดใสแล้วก็ลดทอนรายละเอียดลงมาภาพจะเป็นเหมือนอารมณ์2มิติมากขึ้นแล้วก็มีการตัดแสงเงาแบบคมๆเข้ามาคือมันมีความเป็น pop art อยู่ในนั้นมากๆนะคะบ่อยๆที่เราจะเห็นอาจารย์ชอบใส่ element ที่เป็นการ celebrate เข้าไปอะค่ะอย่างเช่นริบบิ้นเศษพลุที่มันล่องลอยปลิวๆออกไปเป็นมวลรอบๆองค์ประกอบของภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้ความรู้สึกแบบสดใสเหนือจริงเนาะแล้วก็เป็นเหมือนภาพฝันที่สวยงามอะค่ะแล้วก็ภาพส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นภาพของเมืองตากอากาศในสหรัฐอเมริกานะคะอย่างแคลิฟอร์เนียฮาวายรวมไปถึงชายหาดใน เขตฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีนะคะแสดงให้ถึงมุมมองชวนฝันของชาวญี่ปุ่นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ที่ประเทศเหล่านี้เหมือนเป็นดินแดนในฝันของคนญี่ปุ่นนะคะที่เต็มไปด้วยความสวยงามแล้วก็ความสดใสเนาะซึ่งในช่วงยุคนั้นอย่างที่รู้กันก็คือเรายุคนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ stream เพลงได้สมัยนี้นะคะเพราะฉะนั้นการฟังเพลงหรือการเสพงาน art อ่ะมันจะเป็นอะไรที่มัน physical มากๆมันจะเป็นชิ้นๆมากๆแบบจับต้องได้มากๆเพราะฉะนั้นคนก็จะนิยมสะสมแผ่นไวนิลแล้วก็ cover art สวยๆที่อาจารย์ออกแบบเหล่านี้มันก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งในของแต่งบ้านตั้งโชว์เหมือนได้ฟังเพลงไปพร้อมๆกับสะสมงานศิลปะควบคู่กันไปนะคะทำให้ภาพจำของบรรยากาศแบบ CITY POP เนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะและคราวนี้ถัดมาคือ คนยุคดิจิทัลแบบพวกเราทำไมอยู่ๆก็ฮิตความเป็น CITY POP ขึ้นมาทั้งๆที่วัยรุ่นยุคใหม่ก็โตมากับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแล้วก็ไม่ได้เติบโตมาอยู่ในยุคนั้นนะคะคือการกลับมาของเพลง CITY POP เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทั้งน่าประหลาดใจแล้วก็เกิดเทรนด์ไปทั่วโลกเลยเรียกได้ว่า CITY POP เนี่ยกลับมาฮิตก็เพราะว่าเรามีโลกออนไลน์เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว CITY POP เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเคยตายไปแล้วในช่วงยุคประมาณ90คือมันมีแนวเพลงใหม่ๆจากโลกตะวันตกเข้ามาแล้วก็ เรื่องเครื่องดนตรีเทคโนโลยีต่างๆอะไรเงี้ยทำให้พัฒนาแนวเพลงไปเรื่อยๆเนอะเรียกได้ว่า CITY POP ช่วงนั้นเนี่ยก็คือเกือบเชยไปแล้วในช่วงยุค 90 นะคะพอกลับมาในยุคปัจจุบันที่เราเปลี่ยนไปฟังเพลงบนสตรีมมิ่งอ่ะ แบบว่า YouTube เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่คนเข้าไปฟังเพลงมากที่สุดอันหนึ่งเนอะแล้วไอ้ความเป็น CITY POP เนี่ยมันฮิตกลับมาเพราะว่ามันอาจจะเกิดเป็นเพราะความผิดพลาดของอัลกอริทึมใน YouTube ค่ะที่มีการ suggestion แล้วก็พาพวกเราไปส่งต่อๆกันไปคือจนยังไงยังไงเราก็จะต้องไปเจอกับเพลง Plastic Love ของคุณ Mariya Takeuchi นะคะเข้าสักวันหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่เสน่ห์บรรยากาศเพลงแบบ CITY POP ที่มันฟังสบายอะค่ะดนตรีมันเพลินๆสนุกเสียงนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนื้อเพลงใน CITY POP มันก็จะมักใช้เป็นภาษาอังกฤษประกอบอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็ใช้ดนตรีแบบตะวันตกร่วมด้วยทำให้คนฟังเกิดความคุ้นเคยได้ง่ายฟังง่ายในขณะเดียวกันก็คือมีความโดดเด่นตรงที่มีเนื้อหาเพลงของความเป็นภาษาญี่ปุ่นผสมเข้าไปเนาะมันทำให้เราแบบว่าพวกเราเนี่ยโดนตกเข้าไปในวังวนแบบ CITY POP ไว้ได้ง่ายๆทันทีนะคะซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าประมาณกลางยุค 2010อะค่ะมีกระแสการเอาเพลงเก่าเข้ามาใช้เป็น sample ในหมู่เพลงพวก Vaporwave หรือว่า Future Funk แล้วก็มีคนอัพเพลงเก่า ของ Plastic Love เนี่ย ของ Mariya Takeuchi เนี่ยขึ้น YouTube นะคะ ก็เลยมีแล้วก็มีดีเจของเกาหลีช่อง Night Tempo อะค่ะ เอาเพลงของเธอไปรีมิกซ์ใหม่ แล้วได้รับความนิยมมากจนมีคนดูแบบ โอ้โห 12-13 ล้านวิวเลย หลังจากนั้นเนี่ยเพลงเนี้ยก็เลยกลายเป็นไวรัลในหลาย ๆ ทางนะคะ เหมือนแบบเปิดมิติวาร์ปค่ะ วาร์ปประตูเข้าไปสู่ CITY POP ก็เลยแพร่หลายขึ้นมานะคะ เหมือนพาอดีตยุคอนาล็อกกลับมาอีกทีนึง ในขณะเดียวกันช่วงนั้นก็มีเขาเรียกว่ามีไวรัลใน TikTok ขึ้นมานะคะ ก็คือเพลง Mayonaka No Door นะคะ ประตูเที่ยงคืน Stay with me ของ Miki Matsubara นะคะ เริ่มจากเป็นวิดีโอ challenge ในหมู่วัยรุ่นของญี่ปุ่นค่ะ ที่ challenge กันว่าผู้หญิงญี่ปุ่นที่โตมาในยุค 80 จะรู้จักกับเพลงนี้นะคะ แล้วก็เปิดท่อนฮุกของเพลงนี้ให้เหล่าแม่ๆฟัง แล้วค่อยดูว่าแม่ๆของเขาจะ react กับเพลงนี้ Stay with me ยังไงนะคะ ซึ่งเพลงในยุคนั้นดังมากก็เลยเป็นเหตุให้ว่าแม่ๆก็จะ react แบบโยกหัวตามบ้าง หรือแบบร้องตามบ้างในทันทีนะคะ แล้วคราวนี้ด้วยความที่มันเป็นไวรัลจากแพลตฟอร์มต่างๆ หลายๆการประกอบกันเข้ามาค่ะ ก็เลยทำให้เพลง City Pop หลายๆเพลงก็กลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่องเนี้ยก็กลับมาฮิตอีก เรียกได้ว่าเหมือนเป็นการฟื้นคืนชีพมาฮิตในหมู่คนยุคใหม่อีกทีหนึ่ง เพราะว่าเป็นอิทธิพลจากโซเชียลบนโลกออนไลน์เลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องของ วัฒนธรรมของอนิเมะญี่ปุ่นที่แพร่หลายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เราก็เลยจะเห็นได้ว่า playlist CITY POP หลายๆอันใน YouTube เนี่ยก็จะมีภาพประกอบเป็นอนิเมะเข้ามาเนาะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมการฟังเพลงที่กลายเป็นเทรนด์ในโลกยุคปัจจุบัน และในทำนองเดียวกันค่ะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือด้วยความที่ คนเมืองในยุคดิจิทัลแบบพวกเราณปัจจุบันนี้มักเจือไปด้วยความเหงาเนอะเพราะว่าอย่างที่บอกคือคนรุ่นใหม่เนี่ยเหงากว่าคนยุคก่อนมากขึ้นนะคะ เพราะว่าสังคมเรา isolate มากขึ้น แล้วก็เราอยู่กับตัวเองบนโลกออนไลน์มากขึ้น เพราะฉะนั้นเพลงที่แบบให้ความรู้สึกสะท้อนภาพอดีตที่มันสวยงามอะท้องฟ้าสดใสภาพแบบปก A Long Vacation หรือภาพยามค่ำคืนที่มันเจือไปด้วยแสงนีออนอะไรเงี้ยมันทำให้เราอยากเห็นภาพเหล่านั้นหลีกหนีความเป็นจริงสักพักหนึ่งหลบไปหาอดีตสักหน่อย แล้วก็ด้วยความเสน่ห์แบบบรรยากาศแบบ CITY POP ไว้ 80 70 เนี่ยค่ะที่มันฟังง่ายมันฉายภาพความสวยงามสดใสที่มันชวนให้นึกถึงอดีตอะแล้วก็ไอ้ความ nostalgia เนี่ยแหละ มันเป็นสิ่งที่คนยุคดิจิตอลไม่มีเราโหยหาภาพแบบนั้น เพราะฉะนั้นเพลงในยุคอนาล็อกแบบ CITY POP แบบเนี้ย 80 แบบเนี้ยมันเลยกลับมาตอบโจทย์คนยุคใหม่อีกครั้งหนึ่ง คือองค์ประกอบโดยรวมต่างๆทำให้ CITY POP กลับมาฮิตแล้วก็มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทิ้งท้ายกับ Badass Paragraph ด้วยกันท่อนหนึ่งในเพลง Plastic Love ของ Mariya Takeuchi แล้วกันนะคะ คือดนตรีสดใสแต่เนื้อหาข้างในนี่คือ fierce มาก เราไปหาคำแปลมานะคะ แปลโดยแปลเพลง by พี่หมีนะคะขอบคุณสำหรับคำแปลด้วยนะคะ ในคำแปลนี้บอกว่า อย่ามาหลงรักจริงจังกับคนอย่างฉันเลยความรักมันก็เป็นเพียงแค่เกมนะคะฉันก็แค่อยากจะสนุกไปด้วยฉันตกแต่งหัวใจที่ปกปิดเอาไว้ด้วยเสื้อผ้าและรองเท้าสวยๆพวกนี้แหละคือเพื่อนของฉันในยามเหงาน่าตลกสิ้นดีที่ใครๆเข้ามาในชีวิตก็ดูเหมือนเขาไปหมดมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ความทรงจำของฉันมันยุ่งเหยิงถึงแม้ว่าฉันวางแก้วลงแล้วร้องไห้ออกมาอย่าถามเลยนะว่าร้องทำไม เมื่อฉันเผลอผล็อยหลับไปในบนเส้นทางของไฮเวย์มีเพียงแสงไฟที่รถสัตว์ส่องเข้ามาหากมีเพียงกระซิบเข้ามาบอกกับเธอว่าฉันเป็นผู้หญิงที่เย็นชาเหมือนกับน้ำแข็งแล้วก็ไม่ต้องกังวลไปหรอกฉันก็แค่เล่นไปตามเกมนั่นแหละฉันรู้ว่านั่นมันเป็นแค่ความรักปลอมๆเต้นไปกับท่วงทำนองแห่งเสียงสังเคราะห์จนเช้าวันใหม่นั้นเริ่มขึ้นนะคะเนื้อเพลงจริงๆมันเลิศอยู่นะคือถ้านึกถึงในยุคนั้นมันมีความเก๋มากอยู่แล้วก็พอฟังเพลงแล้วก็เลยแบบพอมาอ่านความหมายแล้วก็เข้าใจลึกแล้วก็นึกถึงบรรยากาศของความเป็นไวแบบยุค CITY POP แบบนั้นลอยมาเลยนะคะอันนี้เพิ่มเติมนะคะอันนี้เป็นเกร็ดข้อมูลจากไนลอนนะคะบอกว่าเพลง Plastic Love ก่อนหน้านี้ไม่ได้มี MV มาก่อนเนอะพอเพลงกลับมาฮิตอะก็เลยได้สัญญาณไฟเขียวให้ทำ MV นะคะ30 ปีมาแล้วเพิ่งจะมี MV มาในยุคนี้นะคะคือซึ่งตอนแรกอะตอนที่เรากดเข้าไปดูเราก็ไม่นึกว่าเป็น MV จริงอ้าวเป็น MV จริงๆแฮะนะคะลองกดเข้าไปดู MV ในเวอร์ชันนี้กันได้นะคะ สุดท้ายแล้วขอบคุณ reference ที่เราอ้างอิงมาด้วยนะคะเป็นบทความจาก The Endless Life Cycle of Japanese City Pop นะคะแล้วก็มีหลายๆบทความที่เราอ้างอิงมานะคะคือ citycracker.co นะคะ becommon.co groundcontrol.th นะคะ achin.net tokyocowboy.co นะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะคะตอนนี้ subscribe เราเกือบ 2,000 คนแล้วเนาะแล้วก็มีคอมเมนต์หรือมีอะไรก็มาแชร์กันได้นะคะถือว่าช่องนี้เป็นอีก community หนึ่งก็ได้นะคะเป็นแบบเพื่อนๆกันนะคะแล้วก็เราก็อยากรู้จักผู้ฟังทุกคนเลยถือว่ามาแลกเปลี่ยนกันนะคะขอบคุณที่ติดตาม Badass Paragraph นะคะพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้สวัสดีค่ะ